สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมีรายงานข่าวว่าบ๊อบหวังผู้ก่อตั้ง ที ดับเบิลยู ที Supply China นะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการขนส่งทั้งแบบเป็นเจ้าของเองและรับจ้างมากกว่า สามพัน รายทั่วประเทศจีน กล่าวบอกว่าเขานำเข้าทุเรียนไทยมานานกว่า แปด ปีแต่ปัจจุบันนี้ได้ทำข้อตกลงกับฟาร์มทุเรียนของเวียดนามซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่และกำลังสั่งซื้อเท่าที่สามารถจัดหาได้เพื่อนำเข้าไปยังประเทศจีนหากทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีจะนำเข้าทุเรียนเวียดนามมากกว่า สามพัน ตู้คอนเทนเนอร์หรือประมาณ หกหมื่น ตันในปีนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดจีนซึ่งคิดเป็นสามเท่าของการนำเข้าจากประเทศไทยของบริษัทดังกล่าวนะครับบ๊อบหวังบอกว่าปีที่แล้วจีนนำเข้าทุเรียนมากกว่า แปดแสนสองหมื่น ตันและตัวเองค่อนข้างมั่นใจว่ายอดนำเข้าทั้งหมดนั้นจะสูงถึงหรือว่าเกิน เก้าแสน ตันในปีนี้ทุเรียนเป็นผลไม้นำเข้ายอดนิยมของจีนแม้จะมีการควบคุมการนำเข้าที่จำกัดอย่างมากในช่วงที่มีโควิด สิบเก้า ระบาดแต่จีนก็นำเข้าทุเรียนมากถึง สี่ เท่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคิดเป็นมูลค่ารวมมากกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าเกือบ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทโดยทุเรียนจากประเทศไทยครองตลาดจีนมานานหลายปีแต่ว่าปัจจุบันนั้นกำลังถูกท้าทายจากเวียดนามและประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะมาเลเซียและฟิลิปปินส์เองก็กำลังหาทางขยายการส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีนเช่นเดียวกันด้านผู้ค้าปลีกผลไม้ชาวจีนระบุว่าทุเรียนไทยมีราคาแพงแต่รสชาติดีกว่าและเนื้อแน่นกว่าขณะที่ทุเรียนเวียดนามได้รับการต้อนรับอย่างรวดเร็วเพราะราคาถูกกว่าด้านทุเรียนเวียดนามมีราคาถูกกว่าทุเรียนไทยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศักยภาพทางการตลาดที่เพิ่มขึ้นของทุเรียนในจีนได้ผลักดันให้เมืองต่างๆในเขตปกครองตนเองกวางซีซึ่งมีพรมแดนติดกับเวียดนามตัดสินใจเสริมกำลังด้านโลจิสติกส์เพื่ออำนวยความสะดวกในการนำเข้าทุเรียนจากประเทศเพื่อนบ้านเฉินเชียวผู้อำนวยการศูนย์บริการท่าเรือตงชิงในกวางซีคาดว่าการนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามจะเติบโตอย่างมากในปีนี้เมื่อก่อนท่าเรือของเรานั้นเน้นนำเข้าเนี่ยครับอาหารทะเลแต่ว่าเวลานี้การนำเข้าทุเรียนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วตอนนี้เป็นช่วงพีคของทุเรียนเวียดนามและบรรดารถบรรทุกขนาดใหญ่หลายสิบคันที่เต็มไปด้วยทุเรียนก็กำลังเดินทางมาสู่ท่าเรือตงชิงทุกวันนะครับชาวเวียดนามเจ้าของฟาร์มผลไม้เล็กๆใกล้นครโฮจิมินห์รายหนึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าชาวจีนเริ่มลงทุนทำสวนทุเรียนในบ้านเกิดของเขามากขึ้นชาวสวนผลไม้จำนวนมากในเวียดนามหันมาปลูกทุเรียนเพราะสามารถทำกำไรได้มากกว่าเนื่องจากตลาดจีนนั้นมีความต้องการสูงขึ้นทุกปีนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมครับว่าเวลานี้เวียดนามนั้นได้มีการปลูกทุเรียนเพิ่มมากขึ้นและผู้ประกอบการจีนนั้นก็เริ่มที่จะไปหันนำเข้าทุเรียนจากเวียดนามเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันก็แน่นอนว่าอาจจะส่งผลกระทบกับผู้ปลูกทุเรียนในประเทศไทยผู้ส่งออกทุเรียนในประเทศไทยเพราะว่าทุเรียนของประเทศไทยนั้นก็บอกว่ามีราคาสูงกว่าทุเรียนจากเวียดนามนั่นเองครับ